บาลครบรอบ แปดสิบหกปีมันก็จะ งวดที่แล้วออกแปดเจ็ดงวดนี้ ลดแต้มขึ้นแต้มก็น่าคิดอยู่เลยหนีไม่ออกอ่ะ ถ้าให้ตัวเลขมาจะเป็นหวยที่ยากเลย นะครับถือว่ายาก แต่เราก็พยายามเหมือนเดิมอะ
ให้มาเยอะอยู่นะนี่
ดูว่าเขาจะพลิกไปยังไงแบบนี้ เราต้องเอาบันไดเน้นอีกทีนึงแล้วก็ ดูตัวเลขที่เขาให้มาก็เอาตามนั้นก่อน มันจะมีหนึ่งสี่ ห้าศูนย์แปดกับหกเนี่ยอยู่ประมาณนี้ละ ยังเราจับประเด็นไหนแค่นั้นละเลยว่าเอ๊ะจะเอายังไงดีเนาะเนี่ยแบบนี้ ถือว่ายากนะหวยยากวันนี้ถ้าเป็นตัวเลขมาผมบอกว่ายากเลย นะครับ อืม ตัวเก่ามาหนึ่งตัวอย่างน้อย อย่างน้อยหนึ่งตัวตัวเก่ามา คือสไตล์เขาเดี๋ยวขอเช็คแป๊บเดียว อย่างน้อยตัวเก่ามาหนึ่งตัว หกกับแปดกับเจ็ดน่าจะมาตัวหนึ่งแบบนี้คือสามกับหก นี่ก็เลยเป็นลักษณะ อืม สูตรตัวเก่ามาสองตัวมันใช้ได้หรือเปล่ามันปกติงวดนี้มันจะเป็นสามเหลี่ยมนะ งวดที่แล้วถ้าเปรียบเทียบกับงวดที่แล้วเป็นสามเหลี่ยมก็ถือว่าเข้าอ่ะแต่มันเพิ่มเป็นศูนย์สองตัว วันนี้ถ้าสามเหลี่ยมมันอาจจะมีการพลิกหรือเปล่า อาจจะพลิกนิดพลิกหน่อยเพราะว่าสามพูดไม่ได้ไอ เขียนตามที่เขาเขียนให้อะไรล่ะเพียงจะจับตำแหน่งว่าเราจะเอายังไงอ่ะ ไม่มีอะไรมากหวย เราจะถูกอ่ะคิดไปยังไงก็ถูกอ่ะ
ตัวเดียวก็ถูก
เออ ถ้าไม่ถูกคิดหางว่าวไม่ถูกอ่ะคนเรา อืม มันมีจะมีโอกาสเป็นยังไงไม่รู้ มันหกหกกับเก้าตัวที่งวดที่แล้วมันอะไรนะออก
หกเยอะ
หกเกียร์วันนี้เรา แต่หกหกกับเก้าตัวเดียวกันเนาะให้สองกักเหมือนงวดที่แล้วเราก็สองกักอยู่
ในส่วนสไตล์เราจะเมาส์มอยกันคลิปหน้านะ <laughs> คลิปนี้จานแม่กัน
อาจารย์แม่ก่อนมั้งเดี๋ยวตัวเลขเดี๋ยวค่อยว่าสไตล์เดี๋ยวค่อยว่า
คลิปหน้านี่มีสไตล์อยู่นะ
อ่าเขียนแบบนี้ก่อน มันจะมีเลขฝันผมมันจะเกี่ยวหรือเปล่า แม่นไม่แม่นไม่รู้แต่ว่าก็ต้องบอกเหมือนงวดที่แล้วอะฝันว่ารถเขาไม่ชน
ฝันคือฝันนะจ๊ะ
รถอีแตนชนท้ายก็ไปออกคู่หน้าจับ ตัวเลขมาเรียงเลยเฉยๆอะ คือ วันที่สิบสี่คือกระทรวงการคลังครบรอบ ครบรอบร้อยห้าสิบปีก็น่าจะอยู่ในนี้เห็นไหมสิบสี่ครบรอบร้อยห้าสิบปีแล้วก็ แล้วกองสลากวันที่ห้า นะ ห้าเมษา ครบรอบแปดสิบหกปี แต่เราว่าหกมันมาเยอะเลยกากว่าน่าจะหกหรือเก้าแบบนี้ นะอยู่ประมาณนี้ละ
เหมือนวันเมื่อกี้ก็กักนะ
อาจารย์แม่ก็มีเป้าอยู่ เลยเขียนมาอย่างนี้
อืม ก็ง่ายๆก็อยู่ในในในปกกันแหละ
อยู่ในปกอะละตัวเลขมันอยู่ในปกแล้วอะ
อืม
เพียงจะขึ้นแต้มลงแต้มหรือเปล่าเขียน
ครับ
ส่วนมากจะเพี้ยนอยู่ตัวหนึ่ง แต่เรายังกะไม่โดนเดี๋ยวเราค่อยเขียนเอาก็ได้
ก็หนึ่งร้อยห้าสิบปีอะไรอีกนะ
ร้อยห้าสิบปี วันที่สิบสี
สิบ่สี่
วันที่ห้าครบรอบแปดสิบหก
อ่าผมว่าเอาแปดหกตรงๆเลยมั้ย
หกกับเก้ามันกักกันอยู่นะเพราะหกใจว่าเพราะ
อ่า
หกหลักแสนเนี่ย สองครั้งนี่เขามานะ
ครับ
เขามาหมด วันนั้นก็หกหลักแสนเขาก็มาออกหกหกห้า
อืม
แล้วก็หกหลักแสนเนี่ย อีกปลายปีที่แล้วอ่ะปลายปีที่แล้วก็ออก แปดหกสามงวดนี้ วัดกันว่าหกจะหายหรือจะมาแต่ตามลักษณะน่าจะหายนะตามดูอะ
เปอร์เซ็นต์มาน้อย
เปอร์เซ็นต์มาน้อยอ่ะแต่ก็มาได้อยู่แต่มาน้อย
เอามาน้อยดีกว่ามาน้อยดีกว่า เอามาหลักร้อย
ดูสถิติเขาถ้าหกช่วงต้นปีวันนั้นหกไม่มาเลยโอ้หกมาเลขล่างอยู่นะ
ครับ
ปีที่แล้วหกมาตลอดหรือเปล่า
หกยาวอยู่นะ
เดี๋ยวจะดูก่อนนะไปเดี๋ยวโอ้ไม่มาต้นปีไม่มาแต่ ปลายปีหกหกมา ต้นปีหกเจ็ดไม่มาหกไม่มา หกหลักแสนแล้วก็มาช่วงปลายปลาย ประมาณปลายปีมาทั้งสองงวด งวดนี้น่าจะหยุด
ดูแลสุขภาพด้วยนะครับ
หกน่าจะหยุด อ๋อเลขแปดห้าเก้าเออเลขฝันเยอะ แต่แปลนี้มากแต่ว่าฝันแรกๆก็น่าคิดอยู่
ฝันนะ
ฝันว่าฝันว่า ผู้ชายมาบอกให้ยกศาลพระภูมิ วันอังคารเวลาแปดนาฬิกาห้าสิบเก้านาที ไม่ได้บอกว่าอังคารไหนนะแต่บอกแค่วันอังคาร
ลุงก็ได้เลิกก็ยังวันอังคารไหน
ยังยังยังไม่ได้ทำยังไม่เสร็จเลยเหนื่อยอยู่มีการเคลื่อนนิดหน่อยแบบนี้ นะครับ ถ้าหวยออกแปดเจ็ดก็จะมาบนศูนย์ทันทีอ๋อมีสิทธิ์เป็นไปได้เพราะหนึ่ง มันเป็น step นี้ปกติสตาร์ทศูนย์ได้อะ สตาร์ทศูนย์ได้ปะ step แรกเอ้ย step สุดท้ายของ มัน step ที่ห้ามีโอกาสที่จะศูนย์ดันเข้ามาได้ เลยวัดกันว่าจะเป็นศูนย์ยังไงแบบนี้นะ นะครับ บางครั้งมัน อืม ลองทำดูนะหวยอะ คงไม่ ยากเกินบ่ากว่าแรงเราหรอกนะเวลาจะถูกมันก็ทำง่ายๆอ่ะ มันแทบจะไม่ได้แปลอะไรแล้วล่ะมันก็ต้องเขียนเลยล่ะเพราะหนึ่งตัวเลขเขาให้มาหมดแล้ว เพียงเราจะวางกลุ่ม